สวัสดีค่ะ คลิปนี้อนุบาล บ่ออนุบาลน้านิด มาชวนเพื่อนๆลงแผงไข่อีกครึ่งที่เหลือ จากสังเกตการณ์แล้ว เนี่ยค่ะ พื้นที่ตามมุมอับ จะมีคราบของแมลง แมลงถอดคราบทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ เจ็ดครั้งก็จะเต็มวัยพร้อมขาย พร้อมจับ พร้อมที่จะขยายพันธุ์ ฉะนั้นเป็นสัญญาณบอกว่าเขาต้องการพื้นที่ในการหลบซ่อนเนี่ยฮะ เขาไม่ถอดคราบในที่โล่งนะเพื่อน เนี่ยที่โล่งไม่มีคราบเลย สำหรับท่านไหนที่อนุบาล แล้วก็เลี้ยงคล้ายๆน้านิด ลงแผงไข่ยังไม่เต็มอ่ะนะแมลงตัวเท่านี้ ประมาณเนี้ย ให้ลงแผงครึ่งหนึ่งได้แล้วนะคะ แล้วก็อาหารที่อยู่ด้านล่าง ถาดน้ำด้วย เก็บขึ้นข้างบนให้หมดนะ อาหารน้ำไม่ต้องวางข้างล่างแล้ว เขาหากินเก่งแล้วนะคะ วางขึ้นข้างบนบนแผงไข่แบบนี้ ถาดอาหารเพิ่มได้เพิ่มนะ หลังจากนี้เขาจะกินเยอะ ถาดน้ำคงที่ได้นะ โดยปกติถาดน้ำนิดมีอยู่ ตอนเล็กอะประมาณ หกถึงแปด ตอนโตจะอยู่ประมาณหกนะฮะแต่ถาดอาหารอะมีพื้นที่ว่างเท่าไหร่วางได้เลย ยิ่งเขาได้กินอาหารดี เขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรง ตัวเมียก็เยอะ เลี้ยงจิ้งหรีดอย่าไปประหยัดอาหารมากนะ เลี้ยงอดๆอยากๆตัวไม่สวยนะคะ นะอัปเดตกันประมาณนี้สำหรับใครที่อนุบาลแบบวิธีนี้ถึงเวลาที่จะลงแผงไข่ครึ่งหนึ่งให้แมลงเราที่เหลือแล้วนะ โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ